สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านพบกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาพบกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคือเก่าครับ พี่น้องครับคลิปนี้เจอกันในช่วงเย็นๆแลงๆนะครับของวันพฤหัสที่9ธันวาคม2564กับผมก็ยังมีข้อมูลหาข่าวมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า มื้อนี้ครับพี่น้องครับ นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เพิ่นได้ไปเป็นประธานเปิดงานโครงการคิกออฟนะครับคิกออฟโครงการประกันรายได้เกษตรกรปีที่3บ่ว่าที่เป็นประกันรายได้ข้าว โครงการประกันรายได้พี่น้องที่ปลูกยางพารานะครับรวมถึงเงินช่วยเหลือพี่น้องไร่ละ 1,000 บาทนะครับมื้อนี้เพิ่นก็ได้คิกออฟอีกครั้งหนึ่งหลังจากสะดุดการจ่ายเงินมาแล้วพักหนึ่ง ส่วนรายละเอียดนะครับที่รองนายกรัฐมนตรีเพิ่นสิเว้าถึงโครงการประกันรายได้เกษตรกรปีที่3ที่เป็นจังไดนะครับบ่ว่าสิเป็นประกันราคายางพาราประกันราคาข้าวนะครับหรือว่าเงินช่วยเหลือพี่น้องไร่ละ 1,000 บาทนะครับก็เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องติดตามรายละเอียดไปพร้อมกัน ก่อนอื่นเลยนะครับกับผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับคลิปวิดีโอจากเพจไทยคู่ฟ้านะครับที่กับผมได้หยิบยืมนะครับหยิบยืมคลิปนะครับมาลงเป็นคลิปบอกกับพี่น้องให้รับทราบนะครับถึงการเดินหน้าโครงการประกันรายได้ของรองนายกรัฐมนตรีและทางรัฐบาล
ขออนุญาตเรียนให้ทราบนะครับ ว่าวันนี้ถือว่าเป็น วัน ที่สำคัญสำหรับเกษตรกรอีกวันหนึ่ง โดยเฉพาะเกษตรกรผู้ปลูกข้าว กับเกษตรกรผู้ปลูกยางพารา เนื่องจากว่า มีนโยบายสำคัญคือนโยบายประกันรายได้เกษตรกร ผู้ปลูกข้าวยางมันสำปะหลังปาล์มแล้วก็ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ โดย ได้มีการดำเนินการมาแล้ว2 ปี แล้วก็ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่3ประเด็นก็คือว่าสำหรับ ประกันรายได้ข้าวกับยางนั้น รัฐบาลได้ค้างจ่าย เงินส่วนต่าง ที่จะต้องจ่ายให้กับเกษตรกร เพื่อชดเชยกับราคาตลาดที่ ไม่ถึงรายได้ที่ประกันบางส่วน โดย สำหรับข้าวนั้นค้างจ่าย5 งวด แล้วก็ยางค้างจ่าย2 งวด แต่ว่าหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ขยายเพดาน ตามพระราชบัญญัติวินัยการคลัง เมื่อวันที่ 24 นะครับ ก็มีผลให้เพดานเพิ่มขึ้นจาก 30% เป็น 35% จึงทำให้สามารถที่จะนำเงินที่มีอยู่นั้นมาจ่ายเงินส่วนต่างให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวกับยางได้ สำหรับข้าวนั้นในปีที่ 3 ก็ขอเรียนลำดับดังนี้นะครับ สำหรับเงินส่วนต่าง เงินที่เกษตรกรจะได้ รับนั้น มีอยู่ด้วยกัน ทั้งหมด 3 ก้อนด้วยกัน ทั้งหมด 3 ก้อนด้วยกัน ก้อนที่ 1 ก็คือเงินส่วนต่าง ซึ่ง งวดที่ 1 กับงวดที่ 3 นั้นได้ จ่ายให้กับเกษตรกรไปแล้ว วงเงินตัวเลขกลมๆประมาณ 13,000 ล้านบาท แต่ว่างวดที่ 3 นั้นจ่ายไปได้ส่วนหนึ่งยังค้างอยู่อีกส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้น ถือว่างวดที่ 3 ก็จะต้องมาจ่ายให้ครบ โดย จะเริ่มจ่าย วันนี้ คือวันที่ 9 ธันวาคม 2564 โดยจะจ่ายงวดที่ค้างอยู่ 5 งวด พร้อมกัน คืองวด 3 บางส่วน งวด 4 งวด 5 งวด 6 แล้วก็งวดที่ 7 5 งวดที่จะจ่ายวันนี้นั้น รวมเป็นเงิน 64,847 ล้านบาท ส่วนงวดถัดไปคืองวดที่ 8 นั้น ก็จะจ่าย วันที่ 14 ธันวาคม เป็นเงิน 3,720 ล้านบาท แล้วก็งวดที่เหลือคือ 9 ถึง 33 ก็จะทยอยจ่ายไปทุก 7 วัน จนครบงวดสุดท้าย คือวันที่ 27 พฤษภาคม 65 ปีหน้า นี่คือเงินก้อนที่ 1 ซึ่งเงินก้อนที่ 1 นี้ ที่ผมได้ไปตรวจสอบก็ปรากฏว่า เกษตรกร ครัวเรือนที่ได้รับเงินส่วนต่างสูงสุดเนี่ย เป็นเงินก้อนใหญ่เลยครับ ตัวเลขที่ชัดเจนก็คือสำหรับผู้ปลูกข้าวหอมมะลิ จะได้เงินส่วนต่างครัวที่ได้มากที่สุดนะครับที่น้อยลดหลั่นลงมาอันนั้นก็ตามข้อเท็จจริงสูงสุดได้ถึง 58,988 บาท คือเกือบ 59,000 ว่างั้น ส่วนข้าวหอมนอกพื้นที่ได้สูงสุด 60,086 บาทก็คือ 60,000 บาทตัวเลขกลมๆ สำหรับข้าวหอมปทุม ก็ได้สูงสุด 36,358 บาท สำหรับข้าวเปลือกเจ้าอันนี้ได้เยอะเลยครับ 67,603 บาท 67,000 หรือ 60,000 เกือบ 8 นะครับ แล้วก็ข้าวเหนียวก็ได้มากที่สุด ก็คือ 71,465 บาท 70,000 กว่า อันนี้ก็คือเงินส่วนต่าง ที่ จ่ายให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวแต่ละชนิดที่เฉพาะตัวเลขมากที่สุดที่ไปคัดออกมาเพื่อให้เห็นภาพ ว่าได้เข้ามาช่วยเหลือเกษตรกรอย่างไร ซึ่งทั้งหมดนี้ สำหรับเงินส่วนต่างสามารถช่วยชาวนาได้ประมาณ 4,700,000 ครอบครัว อันนี้คือเงินก้อนที่หนึ่งที่ผมเรียนคือเงินส่วนต่าง ส่วนเงินก้อนที่สองก็คือเงินที่อยู่ในมาตรการคู่ขนาน ซึ่งเป็นเงินช่วยเหลือเฉพาะท่านที่เข้าร่วมโครงการ เช่น ถ้าเกษตรกร เก็บข้าว ยังไม่ขายเป็นเวลา5 เดือน เพื่อไม่ทำให้ข้าวออกตลาดมากจนเกินไปหรือใช้เวลาไปเก็บข้าวแห้งไว้ ก็จะมีเงินช่วยตันละ 1,500 บาท หรือสหกรณ์จะเก็บไว้ก็เช่นเดียวกันก็จะช่วยตันละ 1,500 บาทเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของการช่วยดอกเบี้ย ดอกเบี้ยก็คือว่าถ้าสหกรณ์เก็บ12 เดือนจะช่วยดอกเบี้ย 3% แล้วก็ถ้าโรงสีเก็บ6 เดือนก็จะช่วยดอกเบี้ย 3% เช่นเดียวกันทั้งนี้เพื่อไม่ให้ข้าวทะลักออกตลาดมากเกินไปในช่วงที่ข้าวออกมากและไปกดราคา ซึ่งอันนี้ได้ดำเนินการไปแล้วแต่มาทบทวนให้ฟัง ว่าสิ่งที่ได้ดำเนินการช่วยเหลือไปเป็นอย่างไรนี่ก้อนที่สอง ก้อนที่สาม อันนี้เกษตรกรก็รออยู่ ว่าเป็นอย่างไรก็ขอเรียนว่าอันนี้ก็คือ การจ่ายค่า ช่วยค่าบริหารจัดการหรือปรับปรุงคุณภาพข้าวหรือ ลดต้นทุนหรืออะไรก็สุดแล้วแต่จะเรียกนะครับ ไร่ละพัน สำหรับไร่ละพันนี้จะช่วยไม่เกิน20ไร่ ต่อครัว เพราะฉะนั้นสูงสุดก็ไม่เกิน 20,000 บาท แต่เงินไร่ละพันนี้ จะจ่ายวันที่ 13 ธันวาคม 64 เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งก็เป็นเงิน 53,871 ล้านบาท ก็จ่ายให้กับเกษตรกรประมาณ 4.7 ล้านครัวเรือนที่ปลูกข้าวอย่างที่ผมเรียน อันนี้ก็คือเรื่องข้าวทั้งหมด ส่วนชาวนาถ้าจะบอกก้อนที่ 4 ก็ได้จะเผื่อมีคำถามจะได้ตอบ ชาวนาที่น้ำท่วม เสียหายอันนั้นก็จะได้เงินอีกก้อนหนึ่งตามกฎเกณฑ์ที่เราทำมาช้านานจากกระทรวงมหาดไทยก็คือว่าท่านเสียหายไปเท่าไหร่ก็มีเงินชดเชยความเสียหายจากอุทกภัยหรือภัยธรรมชาติอีกก้อนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ขอเรียนและถ้ามีคำถามว่าแล้วสำหรับชาวนาที่ปลูกข้าวแล้วปลูกแล้วน้ำท่วมเสียหายไปหมดไม่มีข้าวเอามาแสดงให้เห็นจะได้เงินส่วนต่างไหมก้อนที่หนึ่งตะกี้ก็ขอตอบตรงนี้ว่าได้ครับ เพราะระบบของประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ว่าแม้พืชผลเสียหายแต่ขอให้ปลูกจริงเมื่อท่านไปขึ้นทะเบียนได้รับการรับรองว่าปลูกจริงแล้วแม้พืชผลท่านเสียหายเพราะภัยธรรมชาติท่านก็ยังได้รับเงินช่วยเหลือส่วนต่างเช่นกัน อันนี้ก็จะได้ชัดเจนนะครับเรื่องข้าว ส่วนเรื่องยางพารา อันนี้ ก็จะเริ่มจ่ายงวดที่1กับงวดที่2ในวันนี้วันเดียวกันคือวันที่9ธันวาคม 2564 โดยงวดที่1นั้นเป็นวงเงินประมาณ900ล้านบาท งวดที่2วงเงินประมาณ540ล้านบาท ก็รวมประมาณ 1,440 ล้านบาทโดยประมาณ ตัวเลขกลมๆและถัดจากนี้ก็จะจ่ายงวดที่3ถึง6ทุกเดือน จนกระทั่งถึงเดือนเมษายนปีหน้า โดยงวดที่3จะเริ่มจ่ายวันที่7มกราคม65แล้วก็ไปทีละเดือนทีละเดือนจนครบทั้งหมดจะมี6งวดสำหรับเรื่องยางพารานะครับวงเงินที่เตรียมไว้สำหรับงวดที่3ถึง6ก็เป็นเงิน 8,626 ล้านบาท ตัวเลข คะเนเพราะว่าถึงเวลาต้องอยู่ที่ส่วนต่างราคากับรายได้ประกันอีกขั้นหนึ่งนะครับ รวมแล้วสำหรับยางเงินส่วนต่างจะมีเตรียมไว้10,000 ล้านบาทหรือ10,065 ล้านบาทตัวเลขที่เตรียม 10,000 กับ 65 ล้านบาท เงินส่วนต่างสูงสุดที่เกษตรกร ผู้ทำสวนยางจะได้รับ สำหรับงวด1กับ2นี้เฉพาะที่สูงสุดนะครับกลัว แผ่นดิบสูงสุดจะได้ 3,835 บาท ต่อครัว น้ำยางจะได้ 2,975 บาทก็คือ 3,000 นะตัวเลขกลมๆนะครับส่วนยางแผ่นก็ 3,800 กว่า ยางก้อนถ้วยไม่มีเงินส่วนต่าง ที่ตัวเลขเงินส่วนต่างของยางทั้ง3ตัวดูเหมือนจะน้อย ก็เพราะว่าช่วงที่ผ่านมายางราคาดี ดีขึ้นกว่า ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา เช่นน้ำยางข้น มาถึงวันนี้ เราประกันที่กิโลละ57แต่น้ำยางข้นไปโล60แล้วครับ เพราะฉะนั้นก็การจ่ายเงินส่วนต่าง ก็เลยวงเงินตัวเลขไม่มาก ยางก้อนถ้วย เราประกันที่กิโลละ23แต่เดี๋ยวนี้ไป25 26นะครับโดยเฉพาะอีสานจะมากกว่าภาคใต้1บาทหรือแพงกว่าภาคตะวันออกบาทหนึ่งโดยประมาณเสมอ เพราะว่าที่นั่นก็อยู่ใกล้แหล่งการส่งออกด้วย เพราะฉะนั้นขณะที่เราประกัน23แต่ยางไปกิโล24 25 26ก็เลยสูงกว่ารายได้ประกันก็เลยไม่มีตัวเลขส่วนต่างซึ่งก็เป็นข้อดีเหมือนกันที่เกษตรกรจะมีรายได้มากขึ้น แล้วก็ รัฐบาลก็ไม่ไปเก็บกลับมาถ้าเงินเกินรายได้ประกันก็เป็นของเกษตรกรทั้งหมดตัวเลขมันจึงไม่สูงสำหรับเงินชดเชยแล้วก็เป็นอย่างนี้มาเป็นปีแล้วนะครับสำหรับยางก้อนถ้วยที่ราคาสูงกว่ารายได้ประกัน อันนี้ก็คือสิ่งที่ขออนุญาตเรียนให้ทราบแต่ว่าอย่างไรก็ตามสำหรับข้าวเนี่ยแม้ว่าราคาจะตกไปช่วงหนึ่งแต่ว่าขณะนี้เนี่ย ก็ต้องถือว่าราคาข้าวก็กระเตื้องขึ้น เราดูที่ราคาข้าวแห้งนะครับข้าวความชื้นไม่เกิน 15% ไม่ใช่ดูที่ข้าวเปียกเพราะถ้าข้าวเปียกมันกำหนดมาตรฐานไม่ได้เปียกมากเปียกน้อย ผสมน้ำมากผสมน้อยก็จะต้องไปผสมน้ำน้อยก็ต้องไปดูที่วัดความชื้นกัน20 25 30% อันนั้นก็ราคามันจึง ลดหลั่นกันลงไป แต่ว่าขณะนี้เอาราคาข้าวเปลือกเจ้า ก็ กระเตื้องขึ้นไป 7,700 ถึง 8,100 แล้วครับ อันนี้ราคามาตรฐานก็ไป 8,000 แต่ 8,000 แล้วขึ้นไป 8,100 แล้วพูดง่ายๆนะครับก็ราคาก็ดีขึ้นการส่งออกก็ดีขึ้น ก็จะช่วยให้ดึงราคาข้าวในประเทศสูงขึ้นด้วยเพราะว่าครึ่งปีหลังเนี่ยการส่งออกข้าวมากกว่าครึ่งปีแรกเยอะครึ่งปีแรกเนี่ย เดือนหนึ่ง 4-5 แสนตัน เดี๋ยวนี้ไป 7-8 แสนตันแล้วครับและจนถึงปลายปีนี่คะเนกันว่าเราน่าจะทำสถิติตัวเลขส่งออกได้อาจจะแตะ6 ล้านตันไม่น้อยกว่าปีที่ผ่านมา เพราะว่า เราสามารถแข่งขันเรื่องราคาเนื่องจากค่าเงินบาทอ่อนลงแล้วก็ มาตรการอื่นๆที่เราช่วยกันทำงานกับสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยก็ช่วยให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นแล้วก็มีผลช่วยเกษตรกรมากขึ้น อันนี้ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะครับกล่าวโดยสรุปก็คือว่า วันนี้ 9 ธันวาก็ถือว่าเป็นวันคิกออฟการจ่ายเงินส่วนต่างให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวและผู้ปลูกยางพาราพร้อมกันนะครับส่วนพืชเกษตรตัวอื่นก็ ไม่ได้แปลว่า จะยกเลิก นโยบายนี้แต่ว่า อีก3ตัวที่เหลือราคาก็ สูงกว่ารายได้ประกันเหมือนกันก็คือข้าวโพดประกันโล 8.50 บาทตอนนี้ไป 9.6 บาทแล้วครับ 9.60 บาท ปาล์มน้ำมันประกัน4บาทตอนนี้ไป8บาท9บาทแล้ว แล้วก็ยางก็เหมือนกันมันสำปะหลังประกัน 2.50 บาท ก็ไป 2.50 บาท 2.6 บาท 2.7 บาทแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่มีเงินส่วนต่างกล่าวโดยสรุปก็คือตอนนี้ราคาพืชเกษตรที่ประกันเนี่ยดีเกือบทุกตัว ทั้งยางมันปาล์มข้าวโพดยกเว้นข้าวตัวเดียวสำหรับปีนี้แต่ปีที่แล้วปีก่อนราคาก็ดีพอสมควรแล้วก็ช่วงปี2ปีที่ผ่านมาราคาเราก็แตะหมื่นสำหรับข้าวเปลือกเจ้าเนี่ยท่านนายกสมาคมชาวนาก็ออกมาชื่นชมรัฐบาลชื่นชมกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรอยู่ว่าช่วยกันทำจนราคาแตะหมื่นก็ขอเรียนให้ทราบแล้วขอถือโอกาสนี้คิกออฟการจ่ายเงินส่วนต่างประกันรายได้ข้าวยาง 9 ธันวาคม 64 ณ บัดนี้ครับขอบคุณทุกท่านครับ